ครับผมสวัสดีครับเคยิ่งเจริญเครดิตครับก็วันนี้ก็เอารอกสปรินเตอร์นะครับเป็นตัวไดว่า Z มาลงในเพจรอกตกปลามือ2อิคึอิคึกันนะครับ <laughs> เนื่องจาก แชร์อยู่คนเดียว แชร์มากไปหน่อยเขาก็เลยบล็อก ไม่ให้แชร์ในเคยิ่งเจริญเครดิตผมก็ต้องมา สร้าง ใน รอกตกปลามือ2อิคึอิคึนะครับตัวนี้เป็น 2000A นะครับเป็นรหัส Z นะครับนี่ 2000A รหัส Z ก็ไม่ ชัด ก็มาดูการทำงานนะครับการทำงานของรอกหมุนให้ดูกันก่อนเลยนี่ครับ เดี๋ยวผมนั่งรอให้มันหยุดก่อนนะ <laughs> หมุนลื่น นิ่งเงียบ smooth ดีครับนี่ไม่ผิดหวังครับกับตัวนี้ body มันจะคล้ายๆกับ Regal เลยนะครับ Regal แต่ตัวนี้เป็น สปรินเตอร์ Z ตัวนี้เป็น spool คาร์บอน ตัวคาร์บอนแขนเป็นโลหะนะครับแขนเป็นโลหะ knob หมุนลื่นๆเลยนะครับ knob นี่ knob ลื่นๆอยู่นะครับ ถ้าไปลื่นใช่ไหม เรามีสเปรย์ฉีดให้จึ๊ก ปึ๊กเดียว <laughs> เป็นไง ลื่นไหมลื่นพอไหมอย่างนี้ <laughs> ผมมีน้ำยาวิเศษครับ <laughs> นี่ครับหน้ารอกดีแข็งแรงดีครับนี่ เขาใช้เลยหน้ารอกแข็งแรงมากครับรอกหน้ารอกครับ ตัว roller หมุนทำงานนะครับ roller ใหญ่ๆเลยครับนี่ทำงานตัวด้านในมาดูกัน ด้านใน คลิกเสียงเป็นสปริงดีดอย่างนี้นะครับ spool กลมหนาๆเลยครับนี่ spool หนาๆกันเลยนะ spool ไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับตัวฝาไม่มีแตกไม่มีร้าวครับฝานี่ ห้องเบรกใหญ่ๆอย่างนี้เลยครับสะอาดสะอ้านดีครับ ตัว แกนโรเตอร์ เฟืองไอ้เกลียวไม่มี ล้มนะครับใส่เข้าไปฟังเสียงกันนี่เสียง สนั่นลั่นทุ่งครับแบบนี้ ดูเบรก ลักษณะการทำงานของเบรกจะต้อง เดี๋ยวปีนเกลียวนะครับต้องเล็งให้ดีเดี๋ยวมันจะปีนเกลียวแล้วเสียของอีก ที่เอามาลงในห้องนี้ผมต้องการแชร์นะครับ เพื่อสร้างยอดปฏิสัมพันธ์ให้กับเพจนะครับ ก็เลยเอามาลง นะครับ เป็นการสร้างรายได้จากคลิปเรียวด้วยแหละ ต้องปั้นไปนะครับ ปั้นคลิปเรียวไปด้วย ขายรอกไปด้วย สองเด้งอ่ะสองต่อ ครับนี่เบรกมัวแต่คุยเพลิน เบรก smooth ดีครับนี่ฟังจังหวะของเบรกนะครับแตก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 อย่างนี้นะใช้ได้นะครับนี่เบรกจังหวะเข้าเท่ากันทุกเบรก ครับเล่นแล้วก็คลาย แขนสามารถเปลี่ยนเป็นซ้ายขวาได้นะครับ ตัวเปิดปิดท้าย การกลับ ไม่ติดไม่ตายใช้งานได้ปกตินอบ ลื่นแล้ว <laughs> ติ้วแล้วครับผมพับเก็บล็อกอัตโนมัติครับ ได้หมดทุก มาพร้อมกับ N ครับหมุน เงียบลื่น smooth ดีครับนี่ ไม่รู้จะลื่นไปไหนนักหนานี่อ๋อแต่ตำนี้ก็มีที่เห็นชัดๆก็มี2ที่นะครับให้เห็นยันเนื้อกราไฟต์เลยนะครับ เป็นสี ที่วางน่าจะเป็นการวางนะครับเนี่ย2ที่เท่านั้นเองครับนี่สภาพเหมือนเป็นตัว Z ตัวท็อปนะครับ ก็ฝากไว้ ครับอีก หนึ่ง ตัวครับผมสนใจก็ทักแชทมาครับ